ต้องหาเนี่ยร้านเจนุชเจนี่
เออ โอ้
โอ้
คนนี้แหละที่จะได้เลขกับคุณแม่
พี่น้องอย่าปาก
นี่นะครับ
อันอีลาฝันว่าจังไดก็ลูกเว้าแห้งเฝ้าเฝ้า
เออเอาเว้าความฝันดูลูก
ฝันว่าอะไรก็รู้ล่ะ
ไรจะเฝ้าฝันไร
หนูบอกหนูฝันว่าหนูอ่ะได้ไปกรุงเทพกับแม่ค่ะ
เออ
กับแม่อ้อมใช่ไหม
ค่ะ แล้วแม่หนูฝันว่าแม่อ้อมถูกเลข6ล้าน
ป๊าด
หืม พูดดังๆลูก
แม่อ้อมถูกเลข6ล้านนะคะหรือ12ล้านนี่
6 ล้านหรือ12
ปาด
ล้านป้าจู
อืม
แล้วแม่ก็พาหนูไปซื้อ
อย่าลืม
iPad ค่ะ
iPad
ถูกตัวไหนลูก
หนูไม่แน่ใจค่ะหนูชอบเลขประมาณ
ตัวไหน ตัวไหนลูก
455
โอ
455
455เม็ดเดียว
แล้วอันแม่โบถามหน่อยลูกแม่ถามเบาๆ
ตัวเดียว
แม่อ้อมเขาซื้อตัวไหนลูก
หนูไม่แน่ใจค่ะแม่ยังไม่บอก
งวดนี้ เขาไม่บอกเลยเหรอว่าเขาซื้อลอตเตอรี่ตัวไหน
ยังไม่บอกค่ะเดี๋ยวถูกเดี๋ยว รอ
แสดงว่าแม่อ้อมจะถูก6 ล้านใช่ไหม
น่าจะ
โอ้หนูฝันไว้แล้ว
ค่ะ
หนูอยากได้อะไรนะถ้าถูก6 ล้านน่ะ
หนูอยากได้ iPad ที่มีปากกาค่ะหนูอยากได้มาตั้งนานแล้ว
อืม
ไอแพดที่มีปากกามาสั่นพี่น้อง
อย่าลืม iPad เด้อพี่น้อง อืม
หนูเอาไว้วาดรูปได้
หนูอยากได้ iPad
งวดที่ผ่านมางวดที่ผ่านมาแม่อ้อมถูกเยอะไหม
แล้วไอ้
ก็ประมาณพันค่ะเป็นหลักพัน
อ๋อครับ
โอ้ว่าหลักพันเลย บาทนี้แม่อ้อมบ่รู้เลยบ่ลูกหล่ะ
คะ
แม่อ้อมแม่บอกเหรอไปซื้อลอตเตอรี่ตัวไหนไว้น่ะ
ยังไม่บอกค่ะเดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอก่อน
เดี๋ยวน้องเอิญไปสืบก่อน
อืม
ค่ะ
เป็นลูกสาวเนาะ
อืม
สาวแม่อ้อม
สามแม่อ้อมร้านเจ๊บอ
แต่หนูชอบตัวไหนนะหนูชอบตัวไหน
หนูชอบ455
455อีกแล้วพี่น้องเอ้ยเป่า
ห้า
เป่าอีกแล้ว
หนูคิดว่าเลขจะมาสี่เหรอลูก
อืม
หนูไม่แน่ใจค่ะหนูชอบเลขนี้
ชอบเลขนี้ป้า
45กับ49คือใกล้กันแต่น้อ
แล้วเจ๊บัวชอบ579
ครับ
ครูบอกว่าเนาะ
อืม
ครับ
น้องเอิญว่า455อยากรู้เลขแม่อ้อมไม่มีตัววิ่งเลยเหรอแม่อ้อมเนี่ย
หนูไม่แน่ใจค่ะหนูยังไม่ได้เรียนเลย
ยังไม่สืบแม่อ้อมเลยใช่ไหม
ใช่
แอบไปดูลอตเตอรี่เด้อ
หนูก็มีแต่คุย
ฮะคุยว่าไงลูก
หนูคุยแค่ คุยเล่นกับแม่อ้อมค่ะว่ากินข้าวกับอะไร
อืม
แล้วหนูก็ไปคุยว่าแม่อ้อมซื้อลอตเตอรี่ตัวไหนวันนี้เด้อ
เออ
ค่ะ
ค่ะ
อย่าลืมมาบอกนะบอกทีมงานนะ
อืม
ถ้าหนูอยากได้ iPad
อืม
เออ
หนูอย่าลืมมาบอก พ่อพ่อแม่แม่ YouTube นะ ให้ FC
FC ซื้อ เผื่อเขาชอบเนาะเผื่อใดบ่ได้เด้
อืม
แต่ว่าที่แน่ๆ
เผื่อมีผู้ใด
คือในใจน้องเดี๋ยวนี้คือ455เนาะ
ค่ะ
หนูเอามาจากไหนลูกตัวนี้
หนูชอบค่ะ
หนูไม่ฝันเหรอไม่ฝันเกี่ยวกับ
จักมากเลขพร้อม
จักมากล่อง
เลขเหรอ
พูดดังๆหน่อยหนู
ก็ประมาณหนูเห็น
เห็นในความฝันที่ว่าแม่อ้อมถูกแม่นบ่ลูก
หนูเห็นในความฝันของหนู
อืม
แต่หนูไม่แน่ใจหนูก็คล้ายๆคลับคาว่าจะเป็น455ใช่ไหมที่บอกว่าแม่อ้อมจะถูกลอตเตอรี่
น่า
6 ล้าน
หนูไม่แน่ใจค่ะ แต่ว่าหนูชอบเลข
โอ้ชอบส่วนตัว
455
หนูเห็นในฝันเหรอลูก
ค่ะ
455ตัดเลนรอด
แม่นหา445
หนูฝันหานางฟ้าค่ะ
บาสฝันยังไงพูดให้ฟังหน่อยไม่เคยเห็น
ตอนนั้นหนูฝันหานางฟ้าค่ะ แต่ว่าตอนนั้นหนูอยู่บนสวรรค์เลยค่ะ แล้วนางฟ้าก็บอกว่า บอกแม่นะว่าให้ซื้อ455
โอ้เจอซอสเด็ดค่ะ
อืม
เด็ด
455ปกติแกไม่เคยบอกนะครับผม
อันนี้ร้านเจวอนะคะ เจวออย่าปากแห้งใส่ละ ให้แม่อ้อมนี่ไปซื้อ455
ค่ะหนูไม่รู้ว่าแม่จะซื้อตัวไหนแล้วหนูก็ไม่ได้บอกค่ะ หนูคิดว่าน่ะนางฟ้าน่าจะมาหยอกเล่นเฉย
ให้ยายนุชซื้อด้วยไหมหนัง ยายนุชจะซื้อไหม
ซื้ออยู่
ยิ้มเลย
ๆถ้าซื้อต้องให้แลกแต่ว่าต้องแลกกับแมวนะหนึ่งตัวนะ
เสียเลยยายนุชเสียหลานเลยบัดนี้เสียแมวเลย
เสียแมว
อุ้ยแมวหลายลูก
จะเอาอยู่จะไปเอาขอเอาอยู่
ของหวงเจนุชเลยบาดนี้พี่น้อง จะเอาแมวเจนุชเหรอลูก
ค่ะหนูจะเอาตอนนี้พ่อแมวหนูตายอ่ะ แม่อ้อมพ่อหนูพี่อีฟเสียใจเลยว่าแมวตายเพราะแมวนั้นมันน่ารักมันขี้อ้อนมากเลย
ถ้าถูกจะเอาอะไรนะวันนี้
เอา iPad ที่มีปากกาเป็นรุ่นซัมซุงประมาณตอนนั้นที่น้องหนูไปซื้อชื่อว่าจอมขวัญค่ะ
อืม
เป็นลูกพ่อบอยน้องน่ะเพิ่งปประมาณป.2แล้วน้องน่ะไปซื้อ iPad บอกกับหนูว่าพี่เอิญลองซื้อบ้างนะมันให้วาดรูปเล่นเกมได้ด้วย แต่ว่าที่จริงตอน iPad มันกำลังหมื่นประมาณหมื่นแต่ว่านี้เขาน่าจะลดประมาณเป็น8,000 9,000แล้ว
จองไว้แต่ราคาเป็นหมื่นเลยเหรอลูก ตอนนี้น่าจะลงแล้วอะ
น่าจะลง8,000 9,000
บอก3ตัวให้ถูกกันลูก
เนาะ
เนาะ
ตัวไหนนะ ตัวไหนนะนางฟ้าบอกให้แม่อ้อมไปซื้อน่ะ
455แต่ว่าไม่ได้บอกแม่อ้อมบอก
ฮะ
ไม่บอกหนู
บอกหนู
ค่ะ
แล้วให้ใครซื้ออะ
ไม่รู้
นางฟ้าบอกน้องเอิญ
ใช่
ว่าให้คุณแม่ซื้อ455
เสร็จแล้วหนูก็ฝันต่อว่าหนูก็เล่นกับเพื่อน
มีความสุขเลยได้โทรศัพท์แล้วทีนี้
ได้ iPad
ฝันว่านางฟ้าบอก
แม่ถูกกี่ล้านนะในความฝัน
6 ล้าน
6 ล้าน
ถูกตัวนี้นะ
เจนุชโอ้เลยบาท
ถูกตัวไหนลูก
เด็ดเลย
หนูไม่รู้ว่าแม่ถูกตัวไหนค่ะแต่ว่าหนูแม่พาหนูไปกรุงเทพไปเอาตังค์6 ล้านแล้วก็แวะซื้อ iPad อยู่ที่อุดรค่ะอยู่ที่บิ๊กซีค่ะเพราะเขามี
โอ้พี่น้องเอ้ยอยากได้ iPad แล้วจนฝันนะครับ
ให้
ฝันว่าได
ให้แม่โบถูกหน่อยนะเดี๋ยวแม่โบซื้อให้ไอแพดไม่แพดนะเอาแม่โบ
อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ
455แล้วลูก
ใช่ค่ะ
เลขนางฟ้ามาบอกน้องเอิญ
554 554
เขียนไปหน่อย
อันนี้เลขครั้งแรก
ครั้งแรก
ใช่ไหมลูก
ให้ยายนุชให้ยายนุชโชว์ตัวเลขให้หน่อย
ตัวนี้ใช่ไหมลูก
ให้ยายนุชเป็นคนโชว์ตัวเลข
ให้น้องดูตัวไหนลูก ดูกับยายนุชค่ะ
ให้น้องเป็นคนชี้เลยก็ได้
มันชอบตัวไหนเอาสามตัว
สามตัวเลยเหรอ
เรื่องได้
สามตัวเลยเด้อพี่น้องเด้อน้องเอิญเด้อค่ะเด้อ
เจว่ากับบ่ฮู้ได้อนี่เด้อ
หลานสาวเจ๊ว่า
คนของว่าบ่รู้ว่าหลานฝันได้ยังไงว่าอยู่หันแล้ว
แยกมาแยกมา
ซี่ลูกก่อน
แยกมาเนี่ย
หมุนมา
เจ๊ว่ายังไม่ได้รู้มันบอก
เจนุชหมุนมา
เมื่อเจ้าจะบังตัวเลข
ให้เงินซื้อขนม100เว้าได้ฝัน
ฝันเจ๊
บอกเลขได้ว่าฝัน
โอ้น้องอะไรคะ ชื่อน้องอะไร น้องเอิญ
455นะครับ เจนุชล้านเจนุชล้าน
ตะกี้ถาม
เจวอ
ฝันแจ๊กเทียหูจังสีให้ค่าขนมแต่โดนเนาะน้องเอิญ
ยังค่อยฝันให้ว่าติ
ค่อยบอก
ขออีก100ได้ไหม
ว้าว
ขออีกร้อย
455เม็ดเดียวน้องเอิญมั่นใจสามตัว
เดี๋ยวคุณตาเฮฮาจะให้นะ
ตาเฮฮาดูก่อนมี
ครับ แม่รัตมณีกับพอเฮฮาให้อีก100นะ
100ไหม
เดี๋ยวอยู่กระเป๋านี่ก็มี
ไหว้สวยๆเลยนะลูก
คุณตาเฮฮาจะให้หนูอีก100 บาทนะ
ตาเฮฮาให้
โอเค
100 บาทขออีก100
ครับ
โอ้โหว่ามันเป็นเล่าฝันเนาะ
น้องเอิญนี่มั่นใจสามตัวเลยแม่นบ่ลูกจังสิได้ไอแพดลูก
ถ้าหนูน่าจะมั่นใจหนูไม่แน่ใจว่ามันจะออกเท่าไหร่
ขอบคุณน้องเอิญกับคุณยาย
อ้าว
หมุนมาเจนุชหมุนมาเอายกขึ้นเอาน้องเอิญชี้ให้หน่อยตัวไหนนะ โอ้โหสามตัวตรงๆเลย
ตัวไหนนะคะ ชี้
นี่นะครับ น้องเอิญน้องเอิญ
นางฟ้ามาบอก
10 ปี
10 ปีนะครับ
หูจักฝันหูจักเล่าความฝันสู่ฟังเนาะ
ฝันอยากได้ไอแพ็คแห้งจนฝันนะครับ ฝันว่าแม่ถือลอตเตอรี่6 ล้าน
ค่ะ
นะครับ ดีใจหลายว่าซั่นโอ้ยหันห้าพี่น้องโชคหมานก็อย่าลืมไอแพ็คน้องเอิญเด้อพี่น้องเด้อนะครับ